สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับโหมดช่วยเหลือนะครับผู้พิการทางสายตาและทางการได้ยินกับ ที วี LG นะครับว่าสามารถรับชมผ่านนะครับรูปแบบอะไรได้บ้างนะครับตั้งค่าตรงไหนนะครับโหมดนี้ช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออธิบายนะครับแบ่งออกเป็นสามหัวข้อหลักๆก่อนละกันนะครับหัวข้อแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อโหมดช่วยเหลือผู้พิการทางการได้ยินสำหรับโหมดช่วยเหลือนี้นะครับก็คือโหมดแรกชื่อโหมดว่า Sign Language นะครับ Sign Language ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ย่อว่า เอส แอล ที่หน้าจอสังเกตได้จากเวลาเรารับชมนะครับรายการข่าวต่างๆหรือรายการถ่ายทอดสดต่างๆเนี่ยจะมีล่ามภาษามือนะครับช่วยอธิบายที่มุมจอด้านล่างเล็กๆมุมขวาด้านล่างเล็กๆนะครับสำหรับผู้ที่เรียนรู้ภาษามือมาละอันนี้ก็คือ สามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปปิดเปิดการตั้งค่าอะไรที่ตัวทีวีนะครับ ส่วนอย่างที่สองนะครับจะเป็นโหมดช่วยเหลือนะครับผู้พิการทางการได้ยินอีกเช่นกันนะครับชื่อโหมดว่า Closed Caption นะครับหรือสัญลักษณ์ย่อเป็น ซี ซี อันนี้โหมดนี้ช่วยเหลือได้แม้กระทั่งสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดในการรับชมเช่นว่าไม่อยากเปิดเสียงหรือเราตั้งทีวีไว้ในที่ทำงานนะครับ เราอยากฟังเนื้อเรื่องนะครับของรายการที่รับชมอยู่เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยเหมือนเป็นซับไตเติลขึ้นมาที่หน้าจอเลย นะครับอันนี้ก็จะมีอยู่ในช่อง thaipbs นะครับ ไทยรัฐทีวีบางรายการนะครับช่องเจ็ดบางรายการอันนี้เห็นมีอยู่บ้างนะครับส่วนคำสั่งการเปิดปิดนะครับก็คือให้เข้าตั้งค่านะครับไปที่โหมดตั้งค่าทั้งหมดนะครับโหมดย่อยไปหาคำว่าการเข้าถึงนะครับแล้วก็คำบรรยายนะครับอันนี้ก็ไปเลือกปิดหรือเปิดได้ สำหรับคำบรรยายใต้ภาพของ ที วี LG ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ webOS หกจุดศูนย์ เนี่ยนะครับเขาจะเปลี่ยนเมนูนะครับแตกต่างไปหน่อยก็คือให้เรากด Setting นะครับที่รีโมทนะครับเลือกการตั้งค่าทั้งหมด นะครับแล้วจากนั้นไปหัวข้อทั่วไปนะครับก็จะมีในส่วนของโหมดการเข้าถึงนะครับแล้วก็เข้าไปเปิดคำบรรยายใต้ภาพตรงนี้ได้เลย นะครับถ้ารายการไหนรองรับนะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนซับไตเติลขึ้นมาเลย
ซาบซึ้งมากครับป้าตุ๋ย ดีใจนะครับที่ได้ยินคำพูดแบบนี้ ว่าแล้วป้าพรก็ไม่ยอมหยุดเดินนะครับ เพราะว่ายังมีเห็ดอยู่อีกหนึ่งถุง ก็เลยเอามาแลกข้าวกับป้าจันหอม ซึ่งเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานาน
ส่วนถ้าเกิดเราดู แอปพลิเคชันอย่าง YouTube เนี่ยนะครับถ้าช่องไหนหรือคลิปไหนที่เรารับชมเนี่ยเขานะครับใส่ไอตัว Closed Caption เข้ามาบางรายการเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือหลายภาษาให้เลือกด้วยซ้ำนะครับเราก็แค่ กดโอเคระหว่างที่คลิปกำลังเล่นอยู่เราแตะเลือกที่สัญลักษณ์ ซี ซี เลยมันจะมีให้เราเลือกได้เลยนะครับส่วนทาง Netflix นะครับ Netflix เนี่ยมันจะปนไปอยู่กับทาง ซับไตเติลที่เราเลือกนะครับตอนตอนเล่นหนังนั่นแหละนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย ซับไตเติลทั่วไปมันก็จะอธิบายแค่เป็นคำพูดของตัวละครใช่ไหมครับแต่ว่าส่วนของหนังหลายๆเรื่องของ Netflix ผมลองดูแล้วบางทีเขาจะมีอธิบายเพิ่มเติมเลยนะว่าคนคนนี้กำลังทำอะไรอยู่หยิบจับอะไรอยู่นะครับบิดเปิดปิดประตูฝนตกฟ้าร้องอะไรเนี่ยเขาก็จะมีอธิบายนะครับอยู่ในซับไตเติลให้เลย นะครับ ต่อมานะครับก็คือจะเป็นตัว audio description นะครับสัญลักษณ์ย่อจะเป็น เอ ดี นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดช่วยเหลือสำหรับผู้พิการนะครับทางการมองเห็นนะครับเดี๋ยวขอเท้าความก่อนละกันหมวดนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะช่วยเหลืออย่างไรก็คืออย่างแรกเนี่ยปกติเวลาเราดูรายการทีวีต่างๆเราจะได้ยินเสียงแค่ผู้ดำเนินรายการนะครับหรือตัวละครหลักๆนะครับแต่เขาจะหยิบจับอะไรแสดงสีหน้าหรือความรู้สึกอย่างไรเนี่ยบางทีถ้าเรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับบางทีเราจะนึกภาพตามไม่ออกนะครับตัวหมวดนี้มันจะมีเหมือนเป็นตัวช่วยนะครับก็คือจะมีเสียงคนอธิบายขึ้นมาว่าคนคนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับหยิบจับอะไรเดินไปไหนทำอะไรนะครับก็จะมีเสียงช่วยอธิบายขึ้นมาอ่ะผมยกตัวอย่างว่าอย่างรายการเนี้ยที่ที่ทางคุณสายป่านแสดงเป็นนางเอกนะฮะเขาไปพบว่าพระเอกนะครับอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงแสดงความรู้สึกแบบนี้อยู่ นะครับกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยก็จะมีเสียงคนอธิบายให้เราได้ยินนะครับ
เมย์เดินมานั่งข้างต้น ต้นแกะของขวัญออกมาเป็นไม้เท้าขาวแบบพับได้
มันคืออะไรอ่ะ
ไม้เท้าขาวไง แบบพับได้ด้วยนะ
ฟ้าก้มมองของขวัญตัวเอง ฟ้าน้ำตาคลอเบ้า เธอค่อยๆถอยรถเข็นออกไป
โหมดเปิดปิดนะครับสามารถเข้าไปตั้งค่านะครับได้ที่ตัวทีวีนะครับอันนี้ก็คือจะมีให้เรากดตั้งค่านะครับไปเลือกหมวดหัวข้อนะครับการเข้าถึงแล้วก็คำอธิบายเสียงหรือ audio description นะครับสำหรับคำอธิบายเสียงของ ที วี LG ในซีรีส์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เป็น webOS หกจุดศูนย์ นะครับเมนูเขาจะแตกต่างจากรุ่นก่อนๆนิดนึงก็คือให้เรากด setting ที่รีโมทนะครับเลือกการตั้งค่าทั้งหมด นะครับจากนั้นไปที่ตัวหัวข้อทั่วไปนะครับเมนูย่อยนะครับให้ไปเลือกการเข้าถึงนะครับแล้วจะเจอคำอธิบายเสียงให้ปิดหรือเปิดอยู่นะครับแต่นะครับเมื่อไหร่ถ้าเราเปิดโหมดนี้นะครับเช่นบางทีเราเปิดไปที่ช่องห้าเนี่ยบางทีเอ่อเสียงมันอาจจะหายไปอันนี้ก็เข้าไปปิดโหมดนี้แล้วพอเรากลับมารับชมรายการที่รองรับเนี่ยค่อยไปเปิดใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัว audio description สำหรับการออกอากาศบนทีวีซึ่งผมดูแล้วก็จะเจอในช่อง thaipbs นะครับช่องเจ็ดเคยมีอยู่บ้างนะครับแต่ปัจจุบันผมยังไม่ไม่ไม่เห็นมาใหม่นะฮะส่วนเอ่อ YouTube ไม่พบนะฮะส่วน Netflix เนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในหนังที่ทาง Netflix เขาสร้างเองนะครับซึ่งซึ่งเอ่อ มีอยู่หลายเรื่องนะครับขึ้นอยู่กับภาษานะครับของหนังต้นฉบับเรื่องนั้นด้วยนะครับผมยกตัวอย่างว่าหนังไทยทุกเรื่องที่ Netflix สร้างเองเนี่ยผมกดเข้าไปดูละเวลาเราไปเปลี่ยนเสียงพากย์เนี่ยนะครับมันจะมีคำอธิบายเสียงให้เลือกอยู่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นโหมดช่วยเหลือนะครับสำหรับผู้พิการนะครับทางการได้ยินและการมองเห็นนะครับกับ ที วี LG นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากช่อง oat amma ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ